สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra ยี่สิบสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปค่ะสำหรับลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณอย่างสูงที่ยังเหนียวแน่นกันอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักคอมเมนต์ที่ดีต่อใจค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่แม่หมอให้ไว้ที่หน้าจอนะคะ ตอนนี้ช่องของแม่หมอมีปุ่ม Super Thanks แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปให้กำลังใจก็สามารถกดได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากพลังงานธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขากันเลยนะคะ ธาตุหรือราศีระหว่างคุณและเขานะคะ มีไพ่ The Star อาจจะเป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ มีไพ่ของหนึ่งดาบนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีไพ่ The Lovers นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ มีไพ่ราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ มีไพ่ The Hierophant นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ มีไพ่ Devil นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนั่นเองค่ะ หรือต่อให้ไม่ได้เป็นธาตุหรือราศีที่แม่หมอเอ่ยมา ก็สามารถที่จะดูได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะ มีไพ่หมายเลขเจ็ดค่ะ มีไพ่หมายเลขสามนะคะ มีไพ่หมายเลขหนึ่งค่ะ มีไพ่หมายเลขห้านะคะ มีไพ่หมายเลขแปดค่ะ มีไพ่หมายเลขเก้านะคะ แล้วก็มีไพ่ หมายเลขสองค่ะ วันที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะได้แก่วันเสาร์นะคะ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันพฤหัส แล้วก็วันจันทร์นะคะ ปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีมะเมีย ปีขาน ปีชวด ปีมะโรง ปีมะแม ปีวอก แล้วก็ปีฉลูนะคะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเริ่มจากพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ พลังงานในอดีตที่ผ่านมาของคุณว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานในอดีตของคุณค่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ห้าถ้วยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เหมือนคุณหวนนึกถึงใครบางคน คิดถึงใครบางคนนะคะ ในอดีตของคุณนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งในปัจจุบันนี้ คุณก็อาจจะยังคิดถึงคนคนนี้อยู่นะคะ มันเหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาได้สร้างความประทับใจ ได้สร้างภาพความทรงจำที่ดีๆให้กับคุณ แต่ในปัจจุบันนี้มันเหมือนกับอาจจะเหมือนว่าเขาคุณไม่ได้มีเขาแล้ว คุณก็เลยอาจจะยังคิดถึงเขาอยู่คนคนนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่นะเป็นคู่รักของคุณ เป็นคนที่เข้ามาดูแล เข้ามาเอาใจใส่ เข้ามาให้ความสำคัญกับคุณ ให้เวลานะคะ เป็นคนที่มีอะไรหลายๆอย่างตรงกับคุณมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ ความคิด ความอ่านนะคะ ความชอบรสนิยม อุปนิสัยใจคออะไรต่างๆของคุณและเขาอาจจะมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณและเขามีความรู้สึกว่าทำไมเราสองคนจึงเข้ากันได้มากมายขนาดนี้นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ระหว่างคุณและเขามันมีการลงทุนในเรื่องของเวลา ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ในเรื่องของอะไรต่างๆนานาอย่างมากมาย มันเหมือนกับว่าคุณสองคนพยายามที่จะปลูกความรักนี้นะคะ ให้มันเป็นดอกเป็นผลนะคะ ความรักครั้งนี้มันเหมือนกับว่าคุณสองคนก็ได้ลงทุนเท่าๆกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณและเขานะคุยอะไรก็เข้ากันดีหมดเลยนะคะ เป็นทั้งที่ปรึกษาให้ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไร เขาก็สามารถปรึกษาคุณได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร คุณก็สามารถปรึกษาเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่างเป็นคู่คิดให้ซึ่งกันและกันนะคะ มันเหมือนคุณและเขามีความผูกพันกันมาก บางท่านบางคนเหมือนเพิ่งได้พบกัน แต่เหมือนมีความผูกพันกันมากๆ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เหมือนเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนาน แต่บางท่านบางคนก็อาจจะอยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานจริงๆนะคะ จนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าคู่สามีภรรยาคู่รักก็ได้นะคะ แต่มันจะมีจุดที่ช็อตฟีลนิดนึงนะคะว่าอยู่ดีๆคุณสองคนนะคะ ที่รักกันมาที่ชอบพอกันมา ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีมา อยู่ดีๆก็ได้หันหลังจากกันไป มันเกิดจากอะไร ทิ้งคุณไว้ให้ มันเหมือนกับเขาทิ้งคุณไว้กับความเหงา ความเดียวดาย ความคิดถึง ทั้งๆที่คุณทั้งสองคนเข้ากันได้ดีขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณเองก็สับสนแล้วก็งงงวยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณณเวลานี้นะคะนะ มันเป็นแบบนั้นความรู้สึกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของคุณในปัจจุบันกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณในปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ มันอาจจะผ่านมาได้นานแล้ว บางท่านบางคนผ่านไป แปด วัน อ่า ผ่านไป แปด สัปดาห์ แปด เดือน แปด ปีนะคะ ที่คุณและเขาอาจจะไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็คุณเองก็ move on นะคะ move on ถามว่ายังรักยังคิดถึงเขาไหม ยังรักและก็ยังคิดถึง ยังรู้สึกว่าเขาเป็นของคุณ รู้สึกอย่างนั้นอยู่นะคะ รู้สึกว่าใจเขายังไงก็อยู่กับคุณอย่างแน่นอน เพียงแต่คุณหาคำตอบยังไม่ได้ในตอนนี้ว่าเหตุใดเขาจึงหายไปจากคุณโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยนะคะนะ สี่ถ้วย คุณตั้งแต่คุณไม่มีเขาคุณก็ไม่ได้สนใจใครเลย ไม่ว่าจะมีใครผ่านเข้ามานะคะ ผ่านเข้ามารักใคร่ชอบพอหรือยื่นนะคะความรักหรือความรู้สึกดีๆให้กับคุณ คุณก็ไม่เปิดใจเพราะว่าคุณยังรักคนคนนี้ ยังคงจิตใจผูกอยู่กับคนคนนี้เพียงคนเดียวนะคะนะ Queen of Pentacles ค่ะ คุณยังคงมีความหนักแน่นมั่นคง ความรู้สึกของคุณหัวใจของคุณยังเป็นของเขา คุณยังรอการติดต่อกลับมา คุณยังรอคำขอโทษ คุณยังรอคำอธิบาย หรืออะไรก็ก็ตามต่างๆที่คุณยังสงสัยใคร่รู้อยู่นะในเวลานี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ อยู่ดีๆเขาก็หายไป บางท่านบางคนอยู่ดีเขาก็บล็อกคุณไปเลยนะคะ ทั้งๆที่ยังคุยกันอยู่ดีๆนี่แหละ ตื่นเช้ามาเขาบล็อกคุณเลย คุณไม่สามารถที่จะไปตามหาเขาได้ที่ไหนเลย เขาบล็อกคุณทุกทางนะคะ บางท่านบางคนเป็นแบบนั้นนะคะนะ นี่คือพลังงานของคุณในปัจจุบัน ยังคงรอคอยแล้วก็ยังคงคิดถึงคนคนนี้อยู่ เขายังคงเป็นเจ้าของหัวใจของคุณอยู่นั่นเองนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะแม่หมอเสียงแหบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาดูกันว่ามันมีเหตุผล เหตุผลอะไรที่นะคะ เขาถึงได้หายจากคุณไปแบบนี้นะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ สิบถ้วย Justice The Empress สิบไม้เท้า ห้าไม้เท้า สามดาบ อ่า สามไม้เท้า The Chariot แปดดาบ สี่ดาบ เจ็ดดาบ แม่หมอต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ามันมีอยู่สองพลังงาน แม่หมอจะเริ่มอ่านจากพลังงานแรกก่อน พลังงานที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้คุณและเขาอาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะคะ มันสามารถที่จะเป็นได้ คุณและเขาเหมือนกับถูกใจกันทุกอย่างอย่างที่แม่หมอกล่าวมา แต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีครอบครัว แม่หมอขอตีความว่าเป็นตัวเขา ที่เขาอาจจะมีคู่รักของเขาอยู่แล้ว ที่เขาอาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้ว มีคนรักของเขาอยู่แล้ว หรือบางท่านบางคนเลยไปถึงมี มีภรรยา มีลูก มีสามี มีลูกนะคะ เพราะฉะนั้นมันทำให้เขากับคุณไม่สามารถไปต่อกันได้ เขาอาจจะเคยอธิบายสิ่งนี้ให้คุณฟังแล้วใน ในบางท่านบางคน หรืออาจจะเคยบอกเป็นนัยยะมาแล้ว แต่คุณอาจจะไม่ได้เอะใจ แต่บางท่านบางคนบางกรณี เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณเลย เพราะว่าเขากลัวที่จะเสียคุณไป เขากลัวที่คุณจะไม่รักเขา เขากลัวที่คุณจะไม่มีหัวใจให้เขา เพราะฉะนั้นเขาไม่กล้าบอกคุณว่าเขามีคู่อยู่แล้ว หรือมีสามีหรือมีภรรยาอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้เขามีภาระของเขานะคะ เขาไม่อยากให้เกิดเรื่องวุ่นวายอะไรใดๆเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่กล้าพอ ไม่เข้มแข็งพอ จะบอกว่าเขาเป็นคนอ่อนแอก็ได้นะคะ จะโทษเขาแบบนั้นก็ได้ แต่เขาไม่เข้มแข็งพอ ไม่กล้าพอที่จะบอกกับคุณว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะ เขามีสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะ นะคะ นี่คือในกรณีที่หนึ่ง ในกรณีที่สองนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็น long distance relationship อาจจะเป็นรักทางไกล คนคนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆที่เข้ามา ที่เขาไม่สามารถที่จะอธิบายให้คุณฟังได้ เขาอาจจะไปทำผิดในเรื่องงาน อาจจะไปทำผิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาละอายใจ เขาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ เขาก็เลยหายไปจากคุณซะเฉยๆ เขามีความรู้สึกว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาจัดการปัญหานี้ แล้วก็จัดการเรื่องนี้ได้แล้ว เขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอย้อนไปที่พลังงานของคนมีครอบครัว บางท่านบางคนเขาอาจจะ เอ่อ เหมือนกับว่า เอ่อ อาจจะเลิกกับสามีเก่าภรรยาเก่าแล้ว เพียงแต่ว่ามันยังมีคาราคาซังในเรื่องของความรับผิดชอบหรือความเป็นพ่อเป็นแม่ เขาอาจจะไม่อยากอธิบายให้คุณฟัง อาจจะกลัวคุณโกรธนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วเขาอาจจะเหมือนกับแบบว่า รอให้เขาไปเคลียร์พลังงานของเขา รอให้เขานะคะไปจัดการปัญหาของเขาก่อน แล้วเขาจะกลับมาหาคุณในภายหลัง นี่คือพลังงานของคนคนนี้ แล้วก็เหตุผลที่เขาจากคุณไปนะคะ แต่ไม่ว่าเขาจะจากคุณไปอย่างไรก็ตามนะคะ คนคนนี้เขายังแอบสืบแอบส่อง แอบเป็นห่วง แอบเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ แล้วก็อาจจะส่องคุณอยู่ก็ได้ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ เขาอาจจะมี account แอคหลุมอะไรแบบนี้ก็ได้ที่ไว้คอยติดตามแล้วก็ดูความเป็นไปของคุณนะคะนะ นี่คือพลังงานของเขาแล้วก็เหตุผลต่างๆที่เขาจากคุณไป นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างค่ะ The Moon เขาคิดถึงคุณมากๆเลย คนคนนี้เขาจากคุณไปทั้งๆที่เขายังรัก ยังอาลัยอาวรณ์ในตัวของคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ บางคืนนอนไม่ได้เลย บางท่านบางคน ตอนกลางคืนนี่เป็นตอนที่เขาเหงามากๆ แล้วก็ใช้เวลากับการคิดถึงคุณนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรมากมากไปกว่านี้ได้นะคะนะ Temperance เขายังติดตามเฝ้าค่ะดูข่าวคราว ดูความเป็นไปของคุณอยู่เลยนะคะ เขาไม่ได้หายไปจากคุณเลย เพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้เห็นเขาเท่านั้นเองนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในณเวลานี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะเขาอยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะกลับเข้ามา อยากจะเคลียร์ปัญหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้มันเรียบร้อยนะคะ เคลียร์เรื่องงาน เคลียร์เรื่องครอบครัว เคลียร์เรื่องอะไรต่างๆก็ตามแต่ที่มันเป็นปัญหาอยู่ แล้วเขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งแบบ ไม่อยากให้มีปัญหา ไม่อยากให้มีเรื่องปวดหัวนะคะ คนคนนี้นะเขาพยายามเคลียร์ปัญหาของเขาอยู่นะคะ นี่คือความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีต่อตัวคุณ คนคนนี้ยังคิดถึง ยังอาลัยอาวรณ์ ยังเหงาเมื่อเวลาที่ไม่มีคุณนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่เขาจะ take action กับคุณนะคะ ว่าเขาจะ take action อะไรกับคุณบ้างนะคะ The Magician ค่ะ คนคนนี้เขาจะใช้กลยุทธ์ กลวิธี หรือวิธีการอะไรต่างๆก็ได้ต่างๆ วิธีการต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณ ติดต่อหาคุณนะคะ อาจจะใช้โลกโซเชียลติดต่อเข้ามาหาผ่าน Facebook ผ่าน ไอ จี ผ่านอะไรก็ตามแต่นะคะ คนคนนี้จะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้ บางท่านบางคนเขาอาจจะมายืนรอคุณที่หน้าบ้านเลยก็ได้นะคะ เขารักคุณมากนะคะ คนคนนี้นะ สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณก็คือการที่เขาจะติดต่อมาหาคุณ อาจจะผ่านโลกโซเชียล อาจจะผ่านคนที่คุณรู้จักเพื่อนพี่น้องในครอบครัวอะไรก็ได้ บางท่านบางคนอย่างที่บอก เขาจะตามมาหาคุณถึงที่หน้าบ้านของคุณ คนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยคุณไปอีกแล้ว ณ เวลานี้เขาได้เคลียร์เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาจนหมดแล้วสิ้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาเรื่องงานหรือเป็นปัญหาในเรื่องของบางท่านบางคนมีคดีความ เขาก็ได้เคลียร์ทุกอย่างจนหมดนะคะ จนสุดแล้วทุกอย่างเคลียร์แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้เคลียร์ขาดจากครอบครัวของเขานะคะ อันนี้แม่หมอหมายถึงในกรณีที่เขามีปัญหากันอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะคะ เขาก็จะไปเคลียร์นะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณ เขาจะมาแบบใสที่สุด สะอาดที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะ take action กับคุณ วันที่เขามาหาคุณเขาจะไม่มีพันธะอะไรใด ๆ หรือไม่มีเรื่องราวใด ๆ ที่มันค้างคาในหัวใจของเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ หรือว่าค้างคาเพื่อที่จะให้เป็นปัญหาหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะ take action กับคุณ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะพามาดูความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ แม่หมอจะมาดูว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขานะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ หลังจากที่เขาได้หายจากคุณไปนานหลายปี บางท่านบางคนหลายเดือน หลายปีนะคะนะ หลายสัปดาห์อย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คนนะคะ มาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขาค่ะ คุณยังคงรอคอยเขานะคะ บางท่านบางคนรอคอยอย่างทรมานนะคะ เฝ้าคิดถึง เฝ้ารอคอยนะคะ เขาคือคำตอบเดียวในหัวใจของคุณ คุณไม่มีใครเลย คุณเก็บแต่เขาคนนี้ไว้ในหัวใจอย่างเดียวนะคะ ไม่มีใครรู้ใจของคุณว่าคุณคิดอะไรอยู่ บางท่านบางคนอาจจะเห็นคุณร่าเริงสดใส แต่เขาหารู้ไหมว่าในหัวใจของคุณมีแต่ความคิดถึงคนคนนี้ บางครั้งบางทีนะคะ คุณคิดถึงเขามากๆ คุณทุกข์ทรมานมากๆ คุณได้แต่แอบร้องไห้อยู่คนเดียว ได้แต่ทุกข์ใจอยู่คนเดียวนะ ความรักความผูกพันระหว่างคุณและเขา มันยังมีอยู่เต็มเปี่ยม คนคนนี้ยังคือคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นคู่ของคุณ เป็นคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นนะคะ destiny ของคุณ คุณและเขาไม่สามารถตัดขาดจากกันได้ ถึงแม้เขาถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บใจ ถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังรอที่จะให้โอกาส ยังรอที่จะให้เขาเข้ามาขอโอกาสจากคุณอยู่ นั่นเอง นี่คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวคนคนนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขากัน ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ <coughs> แนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขาว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ <coughs> Death นะคะไพ่ Death คือไพ่ของคนรักเก่ากลับมา การปลุกนะคะความรักเก่าหรือสิ่งที่ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนกลับมานะคะสามถ้วย คุณและเขาได้มีนะคะมีการได้เจอกันแน่นอนค่ะ และมีการได้ให้โอกาสกันแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะมีการกลับเข้ามาเยียวยานะคะ คุณจะเยียวยาเขาหรือเขาจะเยียวยาคุณก็ได้ หรือต่างฝ่ายต่างที่จะเข้ามาเยียวยาความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้ เป็นเวลาที่เขาเรียกว่า divine timing เป็นเวลาที่นะคะเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ประทานให้เป็นเวลาที่เหมาะสม เป็นเวลาที่คุณและเขาจะได้กลับมาเคียงข้างกันครองคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะหกเหรียญ มีไพ่ของการช่วยเหลือนะคะ มีไพ่ของการ support นะคะเขาก็ยังเข้ามา support เข้ามาดูแลคุณเหมือนเดิมนะคะ ยังเข้ามาเป็นคนที่คอยปกป้องคอยดูแลคอยใส่ใจคุณเหมือนเดิมหนึ่งไม้เท้า คุณและเขาเป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันหกไม้เท้านะคะ แล้วก็จะเดินทางต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะอย่างที่เขาเรียกว่าเดินไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะด้วยกัน King of Cups นะคะ และนี่เลยค่ะ Queen of Cup นะคะ อืม ก็ไม่ค่อยได้เห็นไพ่นี้เท่าไหร่นะคะ Queen of Cup แล้วก็ King of Cup คุณและเขาเป็นคนที่เป็นคู่กัน แล้วคุณต่างคนต่างให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก เหมือนเหมือนกัน คุณและเขาเป็นคนที่คิดนะคะ และทำ และมี วิสัยทัศน์ แล้วก็มี mindset อะไรต่างๆที่มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณและเขาจะไม่สามารถจากกันได้เลย เพราะฉะนั้นคุณและเขาต้องกลับมาครองคู่กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นเนื้อคู่ซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำหนดมาให้คุณและเขาได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle จะบอกอะไรบ้างระหว่างคุณและเขานะคะ มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แน่นอนค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหรือเขานะคะ ห่างจากกันหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขานะคะ ไม่ได้เจอกันเลย มันอาจจะมีความเจ็บปวดเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แต่ในท้ายที่สุดมันก็มีการปลดล็อก มีการกลับมา มีการเยียวยาหัวใจ มีการกลับมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน คุณและเขาได้อยู่เป็นคู่กันอย่างแน่นอนค่ะ มีไพ่ของคนคู่หนึ่งที่อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ นี่คือไพ่ของคุณและก็เขา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันค่ะว่า ถ้าเกิดว่านี่เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ แล้วเขาจะฝากข้อความอะไรถึงคุณ สิบ ข้อความนะคะ เธอรู้ไหมฉันเจ็บแค่ไหนที่เห็นเธอเสียใจ ไม่มีใครมาแทนที่เธอได้ในใจฉัน ขอให้จงโชคดีมีสุขอยู่เสมอ ฤดูที่ผ่านไป หัวใจเธอเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ใจฉันเกินทนได้หากยามพบใครเคียงคู่เธอ ฉันรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเธอต้องเสียใจแค่ไหน อยากให้รู้รักเธอนั้นยังคงอยู่ จวบวันคืนมิคลายจากกายและใจ ฉันแปลกใจที่ยังฝันถึงคุณบ่อยๆ หรือว่ามันคือสายสัมพันธ์ ฉันยังฟังเพลงของเราทุกวัน การกระทำบางอย่างตรงข้ามกับใจของฉัน และนี่คือไพ่ข้อความสิบใบ จากเขาส่งถึงคุณนะคะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไป แม่หมอขออวยพรให้คุณนะคะ ได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ